วันนี้โกจะพามาทำโรตี homemade โรตีทำที่บ้านนะครับทำโรตีไว้ทานเอง วิธีทำง่ายๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่คือแป้งสาลี หรือแป้งอเนกประสงค์ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นแป้งของเรา ใช้ปริมาณ 480 กรัมนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะ โอเค เสร็จปุ๊บ เราจะใส่เกลือนะครับ เกลือครึ่งช้อนชานะ โอเค ตามด้วยน้ำตาลนะครับ น้ำตาลทรายแดงก็ได้หรือน้ำตาลทรายขาวก็ได้ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนที่เราทอดเสร็จเราก็โรยด้วยนมสดอยู่ดี หรือโรยด้วยน้ำตาลอยู่ดีนะครับผม ก็ ใส่ ใครชอบหวาน โดยที่แบบทอดเสร็จปุ๊บทานได้เลยก็คือใส่ เพิ่มได้นะครับ 1 ช้อนโต๊ะ 2 ช้อนโต๊ะได้เลย แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ เราไม่มีเครื่องตีแป้งนะ เราก็ใช้มือนี่แหละ คนให้เข้ากัน แล้วก็จะใส่น้ำนะครับ น้ำเราเตรียมไว้อยู่ที่ 130 มิลลิลิตรนะ ใส่น้ำไปเพื่อให้คลุกเข้าเนื้อนะครับ แต่ตอนนี้เราคลุกแป้งกับน้ำตาลและเกลือก่อน โอเค เสร็จปุ๊บตามด้วยน้ำนะครับ ค่อยๆใส่นะครับผม คือใช้ถ้วยที่เรามีนะครับ ทำแบบบ้านๆ ตามที่เรามี น้ำสามารถใส่เพิ่มเติมได้นะครับ แล้วแต่ ว่ามันปริมาณ พอไหม หรือมันเกาะกันไหม อันนี้ผมอาจจะต้องเติมน้ำนิดนึง เพราะผมตวงน้ำมาก็คืออาจจะไม่พอ นี่เป็นสูตรที่ไม่ใส่ไข่นะครับ บางเจ้าเขาจะใส่ไข่ไปด้วยนะ อันนี้เราไม่ใส่ไข่ นี่คือ นวดได้ประมาณ 5 นาทีนะครับ เราก็ เสร็จแล้วนะครับ เราจะทิ้งแป้งไว้ประมาณ 20 นาทีเพื่อให้ แป้งมัน เข้ารูปเข้ารอยหรือว่าเรียกว่าให้มันขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อยมานวดใหม่อีกที โอเค นี่คือ สิ่งที่เราจะทำต่อไป หาผ้ามาปิดหรือว่าหาฝามาปิดนะครับ แต่เราจะปิดด้วยจานนี้แหละครับ ที่เรามี หลังจากที่เราพักแป้งไว้ 15 นาทีนะครับ เราก็จะมาทำการนวดแป้งอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ จะสังเกตได้ว่าแป้งเราเหนียวนุ่มดีแล้วนะครับ เราก็จะนวดให้มัน เข้าตัวกันดีนะครับ ให้มันเซตตัวกันอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่เรานวดแป้งจนได้ที่นะครับ เนียนละเอียด แล้วเราก็จะทำการแบ่งแป้งของเราเป็นก้อนๆนะครับ เพื่อทำการนวดคลึงอีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้ผมแบ่งเป็น 8 ชิ้น แต่มันยังใหญ่อยู่นะครับ เพราะกระทะที่เราทอดใบเล็กครับ ผมต้องย่อยลงไปอีกนะครับ ก็คือเป็นก้อนเล็กๆลงไปอีกนะครับ หลังจากที่เราทิ้งแป้งไว้ประมาณ 20 นาที มากดดูแป้งนะครับว่าแป้งมันใช้ได้หรือยัง ก็คือถ้ากดลงไปแล้วมันไม่ดีดตัวขึ้นมาก็แสดงว่า ใช้ได้ครับ โอเค เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการนวดแป้งอีกรอบหนึ่งนะครับ ทุกคนนี่จะเป็นขั้นตอนในการนวดแป้ง โรตีครั้งสุดท้ายนะครับ เพื่อที่จะทำการ เก็บทนุถนอมไว้ได้กินนานๆ โดยเราจะเอาแป้งโรตีนั้นมารีดให้แบนนะครับ แล้วก็ชโลมด้วยเนยหรือน้ำมันพืชที่เรามีนะครับ บอกก่อนนะครับ เราไม่ใช่มืออาชีพ เราจะทำบางและแบนเท่าที่เราทำได้ เราไม่ใช่อบังที่จะรีดจนบางสุดๆ เพราะอุปกรณ์เราไม่ขนาดนั้น พูดง่ายคือเรามือสมัครเล่นนะ แค่อยากกินเราก็ทำเท่านี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เรานวดให้บางแล้ว เราก็จะจับโรตีของเราขึ้นมา แล้วก็จับหัวท้ายในการม้วนให้กลมๆ สังเกตได้ครับ ผมจับหัวท้ายของแผ่นโรตี แล้วก็ บิดนิดนึงนะครับ วางลงกับเขียงครับ แล้วก็ม้วนให้เป็นวงกลม จับมุมนิดนึงครับผม แล้วก็ชโลมด้วย เนยอีกรอบหนึ่ง การทำแบบนี้นะครับ จะช่วยให้เราเก็บโรตีของเราไว้ได้ทานนานๆ อันนี้เป็นโรตีแป้งสดนะ ทุกคน โรตีแป้งสดของเราสามารถเก็บได้นาน 7-14 วันเลยนะครับ ในตู้เย็นนะ ถ้าเราจะเอาโรตีแป้งสดออกมาทอดนะครับ ควรทิ้งไว้สัก 5 นาที ให้แป้งมันได้คลายตัว หลังจากนั้นเราก็นวดตามไซส์ ที่เราต้องการ พูดง่ายคือบางได้เท่าที่เราจะบางแต่ ของผม จะทำตามไซส์ของกระทะ เพราะกระทะเราเล็กนะครับ คลิปจะจบแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ หวังว่าทุกคนจะทำตามแล้วก็ทานให้อร่อยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ